มาถึงเรื่องราวประเด็นร้อนในบ่ายของวันศุกร์ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องราวของความสุขนะฮะแต่ว่าก็มีประเด็นร้อนเกิดขึ้นเกิดขึ้น
อือฮึ ประเด็นหัวร้อนเกิดขึ้นใช่ไหม
ที่จังหวัดอุบลราชธานีเรานะฮะเป็นเรื่องราวของหนุ่มหัวร้อนนะครับ
ครับ
ซึ่งผมเองก็ก่อนมาจัดรายการก็สระผมมาเรียบร้อยเกรงว่าจะเป็นนักจัดรายการหัวร้อนนะครับ
อืมน่ะ <chuckles>
ก็เลยสระผมมาเรียบร้อยนะครับ
ปลอดภัยปลอดภัย <chuckles>
อ้าวเราไปดูกันนะฮะวันนี้เรียกว่าหนุ่มหัวร้อนกร่างครับโดนล็อกล้อและไม่พอใจตำรวจที่ล็อกล้อครับ
ครับ
หลายคนก็ไม่พอใจเหมือนกันแหละคนชลธิศเองก็ไม่พอใจครับ
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะนะครับ
เราเองก็ไม่พอใจเป็นเรื่องปกติของคนโดนล็อกล้อจะหัวเราะเรื่องร่าโอ้มีแห้งว่าสันสวงตัวเข้ามาล็อกล้อมีแห้งจะดีใจหลายจะมีใครว่านะแต่ว่าเราก็ไม่ได้แสดงอาการกร่างแบบนี้แต่ว่าคนนี้แกโอ้โหครับจะ
อาแต่เราก็ต้อง อืม โอ้ดีใจเด้ มันบ่แม่นดอก อา ครับ ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
จากทางด้านข่าวสดฮะเกิดขึ้นที่อุบลร้อนนี้เองครับนี่ช่วงสายของวันนี้เองครับ
ครับ ครับอ่ะไปดูข่าวนี้กันนะครับหนุ่มหัวร้อนกร่างนะครับโวยโดนล็อกล้อลั่นยอมเสียค่าปรับแต่ขอเดี่ยวกับตำรวจน่านนะครับเดี่ยวไมโครโฟนหรือเปล่าไม่รู้นะนะครับโดยหนุ่มหัวร้อนนะครับจอดรถในที่ห้ามจอดนะครับก่อนโดนล็อกล็อกล้อนะครับแถมเลื่อนรถไปข้างหน้าจนที่ล็อกล้อพังนะครับตำรวจมาโวยลั่นนะครับผมยอมเสียค่าปรับแต่ขอเดี่ยวกับตำรวจได้ไหมโอ้โหนะนะครับโดยในวันนี้เองนะครับสองกรกฎาคมหกสี่นะครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าทางโลกออนไลน์นะครับได้แชร์คลิปเหตุการณ์ที่ชายเจ้าของรถรายหนึ่งนะครับถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจล็อกล้อนะครับเนื่องจากจอดรถในที่ห้ามจอดแล้วลงมาคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก่อนจะท้าเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อยโอ้โหนะนะครับคำว่าดวลนี่คือท้าต่อยนั่นแหละนะครับอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายทีเดียวนะครับโดยผู้สื่อข่าวก็รายงานอีกนะครับว่าจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนะครับจังหวัดอุบลราชธานีโดยชายดังกล่าวนี้นะครับขับรถยนต์ Honda เอส ยู วี นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งก็ถูกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลนะครับได้ล็อกล้อและออกใบสั่งเพราะจอดในที่ห้ามจอดนะครับโดยชายดังกล่าวชายคนดังกล่าวนี้นะครับไม่สนใจนะครับก็ได้ขับรถออกไปก็ได้รับขับรถออกไปนะครับทั้งทั้งที่ล้อถูกล็อกถูกล็อกอยู่นะครับแต่ก็ไปได้แต่ก็ไปเพียงได้ได้ไม่กี่เมตรเท่านั้นเองนะครับส่วนเครื่องล็อกล้อนั้นแน่นอนนะครับล้อรถทับพังเสียหายทีเดียวนะครับทางด้านนะครับด้านเจ้าของรถนะครับก็เกิดอาการหัวเสียสิครับแบบนี้นะครับ
ตามหัวเจอไหมล่ะหัวเสียแล้วเนี่ย
<chuckles> หัวเสียนะครับหาเจออยู่แถวๆนั้นแหละนะครับก็เดินลงมาจากรถต่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพร้อมกับท้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับโดยระบุว่าผมขอเดี่ยวกับพี่ได้ไหมแหมนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถามนะครับว่าเดี่ยวเรื่องอะไรครับนะครับซึ่งชายคนดังกล่าวนะครับก็ระบุก็ระบุนะครับว่าไม่ต้องเรื่องอะไรนะครับผมหมั่นไส้พี่เท่านั้นเองพี่เท่านั้นแหละนะครับยอมเสียค่าปรับนะครับพร้อมกับระบุนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเลิกงานกี่โมงนะครับ พร้อมจะไปรอแน่นะครับ มีการท้าทายด้วยนะครับ ว่าพี่เลิกเลิกงานกี่โมงนะครับ ซึ่งชายรายดังกล่าวนี้นะครับ ยอมที่จะไปเสียค่าปรับนะครับ รวมถึงความเสียหายของอุปกรณ์ล็อกล้อที่โรงพักด้วยนะครับ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่แชร์กันอยู่นะครับ ซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับ น้องทีมข่าวของเคเบิลก็จะไปสัมภาษณ์นายตำรวจคนนี้นะครับ ที่ถูก ที่ถูกท้าทายนี่แหละครับ
ครับ นั่นคือจากทางด้านข่าวสดนะครับ แต่ว่าก็มีข้อมูลเพิ่มเติมจากมติชน แล้วก็มีคลิป จริงๆแล้วเขาก็มีคลิปทั้งสอง ทั้งสอง ทั้งข่าวสดแล้วก็มติชนนะครับ
ครับ
แต่ว่าข้อมูลที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เป็นเพิ่มเติมจากทางด้านมติชน ก็บอกว่าญาติเองก็เดินทางมาที่โรงพักที่สภอเมืองอุบลราชธานีเรานะครับ แล้วก็เปิดเผยบอกว่าผู้ชายคนดังกล่าวนี้มีอาการทางประสาทครับ
อืม
อ่า ก็แน่นอน คนปกติก็คงจะไม่เป็นแบบนี้นะฮะ
ก็คง
มีอาการทางประสาทแล้วก็ขาดยาด้วยนะครับ
อ๋อ
นะฮะ ซึ่งก็เป็นข้อสงสัยว่าคนที่ประสาทแล้วขาดยาและทำไมสามารถขับรถได้และมันจะมีอันตรายไหมทีนี้ครับ
ขับรถได้ อืม ๆ
ถ้าเผื่อแกเกิดขับรถพุ่งชนคนอื่นเพราะว่าไม่พอใจเกิดอย่างเช่นขับรถมาเจอไฟแดง เออ เสียเวลาแบบนี้ขับรถพุ่งชนเลยแบบนี้ครับ
อืม อืม
ก็เลยมีข้อสงสัยว่าแล้วชายคนนี้ได้รับอนุญาตให้ขับรถได้อย่างไร เพราะว่าประสาทและความขาดยาด้วย
ครับ อาจจะเกิดทีหลังหรือเปล่าไม่รู้
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนะหัวร้อนกันนะครับ ว่าหัวร้อนขนาดไหนฮะ เชิญครับ
ก็ถ้าคุณอ่านคุณก็ไม่เป็นแบบนี้อ่าคุณไม่ได้อ่านไง
อ่าใช่ผมไม่ได้อ่านแล้วทีนี้ทำไงได้มั่ง แล้วพี่มันล็อกผมทั้งๆที่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จอดได้
ตรงนี้จอดได้ครับ
นะครับ
เนี่ยครับ
อ่ะผม
เนี่ยเนี่ยมันผิดอะไร มันผิดอะไรครับ รถมันอยู่ตรงไหน รถมันอยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงนู้นครับ
อ่า คุณขยับมามันก็
อ่ะผมจับ ผมยอมจ่าย แต่พอจ่ายเสร็จแล้ว ผมขอเดี่ยวกับพี่ได้ไหม
เดี๋ยวอะไรครับ
เดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวนี่แหละครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรื่องอะไร
เดี่ยวกันเลย
เดี๋ยวเรื่องอะไร
คือไม่ไม่ต้องเดี่ยวเรื่องอะไร ผมหมั่นไส้พี่แค่นั้นแหละ
โอ้
ครับผมยอมรับผิด
ครับผม
ผมยอมจ่ายเงิน
ครับผมทำอะไรผิดครับ
พี่ไม่ทำอะไรผิดครับ ผมหมั่นไส้เฉยครับ
ก็เชิญที่โรงพักเลยครับ ถ้า ถ้าจะปรับเชิญที่โรงพักนะครับ
อ๋อค่าปรับผมไม่สนอยู่แล้วฮะ ผมจ่ายได้ ค่าปรับผมจ่ายได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขับตามผมมาเลย ไม่ผมขับไม่ได้อยู่แล้ว เอาจะเอาไงว่าแล้วแต่พี่เลย
ผมผมผมปลดไม่ได้ครับ เพราะว่ามันพังไปแล้ว
เอาผมก็ไม่สนอ่ะ
นะครับ พอคุณก็เดี๋ยวผมไปหาเหล็กมาตัดให้ ถ้าคุณชำระค่าปรับก่อนนะ
ผมไม่สนอะไรทั้งนั้นอ่ะเอาเอาจริงๆนะ
ครับ
แล้วผมไม่กลัวด้วยพี่ถอดชุดมาเลยตอนนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ ผมทำงานอยู่ครับ
อ่าโอเคเลิกงานกี่โมงพี่
เลิกงานห้าโมงครับ
โอเค ผมจะตามพี่ถึงห้าโมงเย็นอ่ะ
ครับก็มีความพยายามนะฮะเลิกงานห้าโมงก็จะรอถึงห้าโมงเย็นก็จะไป
แหมนะจะไปรอเลยนะ
ก็ก็ก็รอนะฮะก็ถือว่าเป็น
คำนวณเวลาอยู่
เป็นคนที่เคารพกติกาเอาห้าโมงก็ห้าโมงเดี๋ยวหลังห้าโมงค่อยต่อยกันครับผมขอเดี่ยวด้วยคนเหมือนกันครับผมอ่านี่ก็เป็นปรากฏปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะอยู่ที่อุบลเรานะหนุ่มเขาใช้ว่าหนุ่มหัวร้อนหรือหัวกลางนะหนุ่มหัวร้อนกลางนะฮะกลางนะฮะ
หัวร้อนครับกร่างด้วย
อ่าคุณชลธีก็ระมัดระวังนะเวลาที่อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับผมต้อง
อืม ครับดีอยู่ผมชอบใส่หมวกครับไม่ร้อน
สวมสวมหมวกอยู่ใช่ไหมผมหนาด้วยนะถ้าเผื่อผมบางนี่อาจจะร้อนง่ายๆอันนี้ผมหนาอยู่ก็อาจจะไม่ค่อยหัวร้อนนะครับ
ครับสวมหมวกด้วยอาผมหนาด้วย อา
แต่ว่าขาดยาหรือเปล่าล่ะ ฮะ
<chuckles> ไม่ผมไม่ได้ทานยา
อ๋อเหรอนึกว่าขาดยาถ้าขาดยาก็ต้องระวังนะถ้าเผื่อขาดยานี่
นะครับ อา ครับ
นะครับผม
<chuckles> ก็ว่าไปนะ <chuckles>
ขับรถ ขับรถเองก็ต้องระมัดระวังนะขาดยายังมีอาการ
อา
ประสาทด้วยนี่เอออันตรายแบบนี้
โอ้โฮครบอย่างครบอย่าง
อันตรายต่อคนที่พบเห็นนะฮะ แต่ว่าถ้าเผื่อไม่ว่าจะหัวร้อนหรือกลางหรือไม่กลางครับมีปัญหาเรื่องราวของอู่ซ่อมรถยนต์
อืม
ต้องการหาที่อู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปที่นี่ครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะฮะซึ่งเขาก็มีความพร้อมเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมนี่ย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนอกจากนั้นก็ยังมีการให้บริการก็คือรับอัปเกรดรถของคุณให้เป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่คนรถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้และก็รวมถึงการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับล่าสุดนี้อุบลเซอร์วิสเปิดบริการเป็นตรอครับ
อืม
สถานตรวจสภาพรถเอกชนนะครับเปิดบริการทุกวันด้วยนะสองโมงเช้ายันห้าโมงเย็นครับแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนนะครับนั่นคือรับตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนรับตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับ รับฝากต่อทะเบียนด้วยครับรถมาเอกสารมาควรมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสบริหารจัดการให้ครับท่านก็กลับบ้านไปเล่น Facebook ต่อไปเล่น ไลน์ ต่อครับไม่ต้องเสียเวลาเล่น ไลน์ ครับนะฮะ ทางนี้บริหารจัดการให้ครับหลังจากที่บริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรจะเอาคุณจุลทิศเล่นไลน์จบแล้วยังเล่น
ครับ
Facebook หมดแล้วยังล่ะว่างั้นครับผมมารับเอกสาร
ทะเบียนรถมาแล้ว <chuckles>
มารับเอกสารคืนได้ถ้าเผื่อจะเข้ามาก็โทรแจ้งเลยนะศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับ นี่อุบลเซอร์วิสครับเปิดบริการครับตรอครับ
ครับส่วนคุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire นะครับไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นนวัตกรรมดับเพลิงที่ผลิตโดยคนไทยนะครับเป็นลูกบอลที่ไม่ใหญ่มากนะครับใช้งานสะดวกสบายแค่โยนลูกบอล
ครับผมอันนี้เดี๋ยว
Elite Fire เข้าในกองเพลิงนะครับหรือคุณผู้ฟังจะแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้นะครับเมื่อ Elite Fire เจอความร้อนเขาจะระเบิดตัวเองมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับฝากถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับพี่น้องประชาชนท่านใดที่อยากได้ลูกบอล Elite Fire นะครับไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานคุณติดต่อเรามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามแล้วก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับ สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับ ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเรา ก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้า เราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารี สวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริม บุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่น สวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับ อยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีนะครับ และเรายังสามารถที่จะเลือกชนิดของเลนได้ด้วยนะ เป็นเลนกระจกเลน multi-coat หรือว่าเลน progressive ราคาต่างกันคุณภาพก็ต่างกันแต่ว่าเลือกได้นะฮะที่อุบลการแว่นครับ สวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจ